วันนี้แนทมีท่ายืดเหยียดหลังล่างและสะโพกแก้ปวดนะคะ ถ้าใครที่มีอาการปวดสามารถทำกับแนทไปได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีอาการอะไรใช้ ห้า ท่าที่แนทเอามาฝากวันนี้นะคะ เป็นท่า cool down ได้ค่ะ ก็ตามแนทไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์เรื่องประเด็นการเจ็บหลัง การเจ็บสลักเพชรอะไรอย่างนี้ก่อน แนทไปหาข้อมูลจากหลากหลายแหล่งนะคะ แล้วก็เอามารวบรวมเอาไว้นะ คนที่มีอาการเจ็บหลังล่างนะคะ แล้วก็เจ็บร้าวลงสะโพกค่ะ บางทีก็ร้าวไปถึงขาเนี่ยค่ะ หรือว่าเราเรียกง่ายๆว่าเจ็บลงสลักเพชรเนาะ เส้นที่อยู่ตรงสลักเพชรเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า piriformis muscle กล้ามเนื้อด้านนอกนะคะ มันจะมี gluteus medius ใช่ไหมคะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่เราสามารถจะจับไปได้ จับแล้วเรารู้สึก แต่ว่า piriformis muscle เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ลึกเข้าไป ลึกเข้าไปข้างในนะคะ เวลาที่เราเจ็บมากๆเนี่ยค่ะ บางทีเราก็จับแล้วมันไม่โดนนะ บางทีก็นวดเองลำบาก ตรงนั้นนะคะ เขาจะเรียกว่า piriformis muscle นะ หรือเราเรียกกันง่ายๆเนี่ยแหละค่ะว่าสลักเพชรนะ ก็ถ้าแนทใช้คำว่า piriformis muscle หรือคำว่าสลักเพชรมันก็คือคำเดียวกันนะ ถ้าตึงเส้นมันจะกดที่แนวกระดูกเนี่ยค่ะ แล้วก็ล้าวลงไปที่ขาเลยนะ จะเจ็บจุกๆ หรือไม่มันก็จะแบบเสียวแป๊บๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบ เวลาขยับตัว เวลาเดินบางท่า หรือเวลานั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแป๊บขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เราเป็น piriformis syndrome หรือว่าเรามีอาการที่เจ็บสลักเพชรแบบแก้ไขได้หรือเปล่า มันจะมีสองแบบนะคะ คือแบบแก้ไขได้กับแบบที่สองแบบอันตรายแบบแก้ไขยากคือต้องไปพบแพทย์นะคะ ก็คือยกเข่าขึ้นมาแบบนี้ เอนหลังออกไปนะคะ แล้ว บิดเข่าเข้าหาไหล่ฝั่งตรงข้าม แล้วรู้สึกตึงเสียว แบบนี้คืออาการที่ แก้ไขได้ ถ้าใครที่เป็นอาการแบบนี้นะคะ ก็ เราสามารถทำห้าท่าที่แนทจะเอามาฝากในวันนี้ได้เลย แต่ว่ามันจะมีกรณีที่อันตรายแล้วก็ต้องพบแพทย์นะคะ เป็นกระดูกทับเส้นประสาทก็ได้ หรือว่าอาจจะมีหมอนรองกระดูกนะคะ ที่ปลิ้นออกมา หรือว่าจะเป็น กระดูกสันหลังที่แตกแล้วมันเป็นเศษเล็กๆ แล้วมันทิ่มออกมาทับเส้นประสาทอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะ แล้วมันอันตรายคือเราจะเจ็บในช่วง ตรงนี้ทั้งหมดเลย ข้อที่สองข้อสังเกตนะคะ เวลาเรายืนเราเดินเนี่ยค่ะ เราจะเอี้ยว เอี้ยว เอี้ยวแบบนี้ไม่ได้ เวลาเราเดินเรายืนหลังเราจะตรงมาก เพราะว่าเราไม่สามารถจะเอี้ยวตัวได้นะ เวลาเราไอจามใช่ไหมคะ เราจะ อย่างเงี้ย มันจะแบบดันกระบังลมเราขึ้นใช่ไหม เราจะ กระบังลมเราจะมีอาการแบบอั้น แล้วมันจะไปทับตรงข้างหลัง แล้วเราจะรู้สึกเจ็บมาก ให้ระวังไว้นะคะว่าอาจจะเป็นข้อที่อันตรายได้นะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือให้เราลองนอนค่ะ นอนแบบนี้ ข้างที่เราเจ็บนะคะ ให้เราลองยกขา แบบนี้ มันจะยกไม่ได้ มันจะยกขาลำบาก คือเวลาเรานอนค่ะ เส้นกระดูกหลังเราใช่ไหมคะ มันจะลาบไปกับพื้น แล้วเวลาเรายกเนี่ยค่ะ มันจะไปโดนเส้นประสาทที่เราเจ็บทั้งหมดเลย อันนี้คืออันตรายก็ให้ปิดคลิปนะคะ ไปตรวจเช็คร่างกาย หาหมอทำกายภาพอะไรก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากันเนาะ สาเหตุที่ทำให้เรามีอาการเจ็บสลักเพชรเจ็บหลังนะคะ ก็อย่างแรกนะคะคือนั่งนานเกินไป การนั่งนานเกินไปเราเล่นเกมนาน เราขับรถนาน หรือว่าเราต้องอยู่ในที่ทำงานแล้วเราต้องนั่งตลอดทั้งวัน แต่เราขาดการออกกำลังกายมันจะทำให้เส้นสลักเพชรเนี่ยค่ะ ตึงแข็งแล้วมันก็จมลงไปค่ะ อย่างที่สองนะคะคือการยืนนาน ยืนนานแล้วไม่ได้ยืนนานแบบธรรมดา ยืนนานแล้วยืนผิดท่าด้วยเนี่ย มันก็ทำให้เกิดแบบนี้ได้นะคะ อย่างที่สามคือออกกำลังกายเยอะเกินไปแล้วเราไม่วอร์มร่างกายนะคะ การวอร์มร่างกายคือการอบอุ่นร่างกายนะ แนทมีคลิป warm up ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแนทจะแปะไว้ อ่ะ คราวนี้พอเราไม่ได้วอร์มร่างกายแล้วมันเกิดเจ็บสลักเพชรได้ยังไง คือเวลาเราไม่วอร์มร่างกายเนี่ยค่ะ แล้วเราไปใช้มันหนักๆ เรามา squat เรายกดัมเบล เรายกบาร์ หรือเราวิ่งเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เส้นตรงนั้นเนี่ยค่ะ มันแข็งแล้วมันก็ล็อก มันทำให้เกิดอาการที่สลักเพชรเนี่ยมันจมลงไปได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของการออกกำลังกายค่ะ คือเราออกกำลังกายในช่วงหน้าขาตรงนี้เยอะเกินไป ช่วงหน้าขาตรงนี้นะคะ หรือควอตของเราเนี่ย เวลาเราออกกำลังกายในช่วงนี้เยอะเกินไป ด้านหน้าที่แข็งแรงกว่ามันดึงทุกอย่างมาข้างหน้าหมดเลย มันจะทำให้เส้นสลักเพชรเราจมนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือคร่าวๆที่แนทหาข้อมูลมานะ คราวนี้พร้อมแล้วไปห้าท่าค่ะ ที่แนทเอามาฝากในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างแล้วก็สะโพกนะคะ แก้อาการเจ็บสลักเพชรได้นะคะ ท่าแรกนะคะแนทจะให้นอนลงชันเข่าขึ้นนะคะ หลังจากนั้นทำขาเป็นเลขสี่ค่ะ คือพับขาขึ้นมาบนเข่าข้างหนึ่งนะ แล้วก็เอามือสองข้างค่ะ สอดเข้าไปใต้ขาลอยขาขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัว ค้างไว้นะคะ สิบ วินาที ว่านับหนึ่งถึงสิบในใจเนี่ยนะคะ เราก็ค่อยๆคลายออก ท่านี้นะคะจะเป็นท่ายืดเหยียดสะโพกค่ะ แล้วก็สลับข้างกัน ทำขาเป็นเลขสี่นะคะ เอามือสอดใต้เข่าลอยขึ้นค่ะ แล้วดึงเข่าเข้าหาตัว ยืดเหยียดสะโพกนะคะ นับหนึ่งถึงสิบในใจ แล้วปล่อยออก ท่านี้นะคะทำทั้งหมดนะคะ สิบ ครั้งค่ะ ท่าต่อมานอนท่าเดิมนะคะ ยกขาขึ้นค่ะ ให้ตรง ตรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าใครทำแล้วไม่ตรงขนาดแนทเนี่ยก็ไม่เป็นไร เอาให้รู้สึกตึงๆนะคะ เอามือสอดไว้หลังขาช่วงประมาณหัวเข่านะ แล้วดันปลายเท้าลงหาตัวเอง ให้ตึงนะคะ ค้างไว้ สิบ วินาทีค่ะ ค่อยปล่อยออก นับเป็นหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สิบ ครั้ง เอาใหม่นะคะ อีกข้างหนึ่งยกขาขึ้น เอามือสอดไว้หลังขาช่วงประมาณหัวเข่า งุ้มปลายเท้าลงหาตัวเอง นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจค่ะ แล้วค่อยปล่อยออก ท่าต่อมาให้นอนคว่ำนะคะ นอนคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วเราจะทำเป็นท่าซูเปอร์แมนค่ะ คือลอยเท้า ลอยมือขึ้น ท่านี้นะคะ เราจะได้เป็นส่วนของหลังล่างนะคะ ค้างไว้ สิบ วินาที หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆปล่อยตัวลง สำหรับคนที่ไม่ไหวนะคะ น้ำหนักตัวเกินหรือว่าสูงวัย แนทจะให้วางขาลง แล้วยกแค่แขนขึ้น อกลอยขึ้น มือลอยขึ้น สายตามองไปด้านหน้านะคะ หนึ่งถึงสิบ ในใจ เสร็จแล้วก็คลายลง แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ ท่าต่อมาท่าที่สี่นะคะ แนทจะให้ใช้อุปกรณ์ด้วย ใครอยู่ที่บ้านแนทให้ใช้เตียงนะคะ เตียงจะดีกว่า แต่นี้แนทมาที่ฟิตเนสเนาะ แนทก็จะใช้เป็นเบนช์สาธิตให้ดู นอนคว่ำลงไปเลย ให้ตัวข้างหนึ่งนะคะห้อยลงมา แล้วก็พับขาขึ้น ทำเป็นเลขสี่แบบคว่ำนะคะ ให้เท้านะเกี่ยวกับขาอีกข้างหนึ่งไว้ ถ้ามันเป็นเตียงมันจะดีมากนะ อ่ะ ยกเข่าลอยขึ้น แล้วลง ตอนยก นับหนึ่งถึงสิบในใจนะคะ แล้วค่อยๆลง อันนี้เป็นท่ายืดเหยียดสะโพกเหมือนกันค่ะ ข้างละ สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ให้เราพับขาข้างที่เราเจ็บสลักเพชรนะคะ หรือว่าเราจะบริหารยืดเหยียดทั้งสองข้างเลยก็ได้ พับขาขึ้นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ขาอีกข้างตึงเอาไว้นะ ค่อยๆ กดตัวลงไปนับหนึ่งถึงสิบในใจนะคะ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้น แล้วก็ลงไปใหม่ค่ะ กล้ามเนื้อหลังล่างนะคะ แล้วก็สะโพกจะโดนยืดออก แล้วยกตัวขึ้น ทำแบบนี้นะคะ สิบ ครั้งนะ ใครที่อยู่ที่บ้านมีเตียงแนทแนะนำให้ใช้เตียงแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยแล้วมีแต่เก้าอี้เนี่ยก็ทำบนเก้าอี้ก็ได้ โอเคค่ะ แล้วก็นี่คือท่า ห้า ท่านะคะ ที่แนทเอามาฝากทุกคนนะคะ แก้อาการปวดค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้มีอาการแบบนี้นะคะ เอาไปเป็นท่า cool down ก็ได้ค่ะ ก็ทำได้สำหรับคนที่ยังเจ็บอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นท่าที่ยืดเหยียดนะ มันจะคอยช่วยให้เราเนี่ยค่ะ ยืดกล้ามเนื้อมากขึ้นเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่เราจะไม่ไหวก่อนที่เราจะต้องไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็ท่าที่แนทเอามาฝากเนี่ยค่ะสำหรับคนที่มีอาการนะคะ ให้ทำวันละสองครั้งค่ะ เช้าเย็นนะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ ให้ติดตามแนทนะคะได้ทั้งหมดนะคะ สาม ช่องทางค่ะ มีขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยค่ะสำหรับวันนี้ Audrey on air ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย ใครที่มีอาการเจ็บหลังเจ็บ ร้าวสลักเพชรนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ให้ไปหาหมอ ถ้าหมอบอกว่าเป็นอาการที่สามารถออกกำลังกายได้ก็ค่อยมาออกกำลังกายกับแนทนะ มายืดเหยียดกับแนทในคลิปนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ บาย